เอาเกือบลืมเติมน้ำมันไว้ฮะ แวะเติมน้ำมันกันครับ เหมือนเดิมครับโซฮอลเก้าห้าทะลุถัง เดี๋ยวเดี๋ยวเขาปั๊มกันเป็นแถวครับ โอ้น้ำมันหมดตูดเลยซัดมาเล่นเมื่อกี้โอ้โหไม่น่าเลยครับ เต็มถังวิ่งได้ร้อยหกสิบกว่าโล เป็นไงพี่น้อง กินน้ำมันไหมล่ะ Z แปดร้อยไปทำงานเอา Z แปดร้อยไปทำงานโอนค่าน้ำมันให้ผมเลย เนี่ยครับ เติมน้ำมันเกือบสามร้อยวิ่งวิ่งได้ร้อยหกสิบกว่าโลครับ กิโลละสองบาทนะครับค่าน้ำมันไปทำงาน เก้าห้าอยู่นี่ป่าวะ เติมผิดนี่บรรลัยเลยนะครับ เอาแป๊บนึงนะ ปุ๊บเก้าห้าเต็มถังครับ กี่บาทวะเนี่ยจะเปิดถังได้ไหมเนี่ย โอ้โหโอเคเดี๋ยววางกัน
นี่แม่มาเนี่ย
เลิกงานมาครับ เละเลย
มันดีดอ่ะ
ดีด ไม่เหลือ
อยากอยากกระเทศอ่ะทนหน่อย น้ำถังนะ
เต็มถังเลย ใส่ไปสามเม็ดอะดีดเลย <laughs>
อ๋อใส่ไปสามเม็ดแม่งดีดเลย
ใส่เนี่ยหย่อนไปสามเม็ดปุ๊บโอ้โหดีดเต็มหลังเลยอะ <laughs> แรงม้าเพิ่ม
ผมว่าคันนี้ติด จี พี เอส ด้วยแน่เลย
ไม่ได้ติด
ใช่เหรอ โอ้ผมติดแล้วนะ
มี อะไรนะ
เป็นผมผมติดแล้ว
ใส่ล็อกดิสเอาอะ
รถ ขับติด
ล็อก
ก็ได้แต่
ได้อยู่นะ
ได้แต่เป็นผมผมไอ้นี่
ลูกลูกเขาเนี้ย
โอ้
ลูกใหญ่ลูกใหญ่ โอ้ยถ้ายกไปนี่ยก ห้าคนยังไม่ขึ้นเลย คงไม่ยกไปแล้วมั้ง
ขนาดได้กับสามร้อย
เอา พอแล้วก็ได้มั้งเดี๋ยวมันล้น
เอาประมาณแปด
แปดสิบห้าก็ได้
ครับผม
เดี๋ยวน้ำมันกระเฉาะ อ่ะเดี๋ยวนะ
ปิดปิดก่อน
ปิดยากนะ เดี๋ยวพี่ปิดให้ก็ได้ อืม เละหมดนี่ไง
ปิดยากเถอะ
เห็นล็อกดิสยัง เอาเอาล็อกล็อกดิส โชว์ล็อกดิสหน่อย นี่ไง ใครมาเบิ้ลแถวนี้
แบบร้องได้เลยปะ
ร้อง โชว์น้องหน่อยดีไหม โอ้ยมันจะซิ่งไปไหนวะ โอ้โห ดังอยู่นะ โชว์ล็อกดิสครับ
นะ
นี่ไง เดี๋ยวนะหาที่ล็อกก่อน
นานไหมใช่ไหม
โอ้ยแป๊บนึง เสียบอกว่าเอาติดตรงนี้อีก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ต้องหารูมันอ่ะ
ตรงนี้ก็ได้ เนี่ย
อ่าแล้วเวลาโดนมันนะ
ลอง เสียยังวะ
อ๋อต้องเข็นก่อน
เอาเสียแล้วมั้งเนี่ย เอาเวรกรรมล็อกดิสเสีย โหหน้าแตกเลยครับ เฮ้ยเสียจริงเหรอ นี่ไง
โอ้โหเสียงนกแก้วซะด้วย
เป็นไง
เดี๋ยวอยู่โอ้อย่างนี้ไม่ต้องติดหรอก
โอ้ย เดี๋ยวนะ
ย้อนอยู่นี่รำคาญตื่นเลย
เดี๋ยวเข็นอีกมันก็ดังอีก ลองยกดูดิหนักไหม
โอ้
พร้อมได้ หนักไหม ยกขึ้นรถไหม กี่คนเนี่ย
แค่แค่เบี่ยงมันขึ้นเนี่ย
เป็นไงหนักไหม ใช้
หนักพี่
ถ้าจะยกขึ้นในกี่คนเนี่ย
หุ่นอย่างผมอะนะ สิบห้าคน
<laughs> ว่า ถ้าจอดล็อกดิสไว้อะไม่ต้องไปคิดแล้วจะยกขึ้นรถเนี่ยโห ต้องมากันห้าคนยังไม่รู้จะขึ้นหรือเปล่าเนี่ย
โอ้ผมมียาอะไรแม่งหมดเลย
<laughs> แยกอะไร
เหลือเกิน เอาเดพี่
โอเคครับ น้องเล็กไปอยู่ไหนเนี่ย
ฮะอีกคนหนึ่งอะนะ
อ่า
อีกคนหนึ่งมันหมดกะ
อ๋อชื่อเล็กอะใช่ป่ะ
อ๋อนั่นออกแล้ว
ออกไปแล้วเนาะไปอยู่ไหนก็ไม่รู้
ผมกลับไปอยู่กับลูกเมียแล้ว
อ๋อที่ไหนอะ
มันนอก
มันนอกโอ้ไม่ลำลาเลย เปลืองน้ำมันมากคันเนี้ย
ไปเยอะอยู่
ไปแล้วนะ
ครับผม ดีบิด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 โชว์นะ
บิดโชว์หน่อยเอาเดี๋ยว เลี้ยวขวาไม่ได้อีกเดี๋ยวนะแป๊บนึงครับ ฮึบ ปึ๊บ หนักจังเลย เดี๋ยวเราจะไปโชว์ไงดีนะเนี่ย รถมันก็มาเยอะจัง แป๊บนึงนะ แป๊บนึงนะครับ ก็ได้แค่นี้แล้วมั้ง เดี๋ยวคนข้ามถนนแล้วบรรลัย โอ้น้ำมันเยอะบิดโชว์ ซิ่งต่อ ยกดีไหมเนี่ยวันนี้ ก็ยืนแป๊บนึงครับบิดเส้นบิดสายยืดเส้นยืดสายแป๊บนึง เดี๋ยวซ้ายก็ไม่เปิดไฟ ตรงนี้ฝุ่นเยอะครับระวังครับ เดี๋ยวกิ้งครับ โอ้โหพี่เล่นเบียดมาอย่างนี้เลยเหรอ โอ้โหน้ำ โหนี่นอนตายกันเกิดแล้วไม่ใช่นะครับ หมานอนครับ พื้นเปียกอีกอะ โอ้ ค่าน้ำมันโคตรกินเลยเนี่ย เนี่ยขับมาแล้วโลโลหนึ่งจุดห้ากิโลเนี่ย หมดค่าน้ำมันเท่าไหร่แล้วอะ ห้าบาทแล้วเนี่ย สี่บาทแล้วเนี่ยขับมาจากปั๊มมาถึงตรงเนี้ยหมดค่าน้ำมันสี่บาท เปลืองไหม แป๊บเดียวตังหายครับนี่ครับสี่สูบอ้าวแฟนคลับมาต้อนรับ มาเร็วไปวิ่งมา เย็ดแค่เอาเร็วเอาเร็ว เอาเร็วลูก ว้า วยกล้อโชว์ดีไหมเนี่ย ก็มีอยู่ตัวเดียวเนาะที่ติดตามเรานะครับตัวอื่นแม่งไม่สนใจ ก็ยังดีครับหมาติดตามครับ สับ ชาติหน้าบอกพี่ชาติหน้าเกิดมาเดี๋ยวกด subscribe ให้เลยรัวๆรัวๆครับ มะหมาสี่ขา กด subscribe รัวๆไม่มีรถครับ ว้าวดีอีกแล้ววันนี้ โอ้โหต้องข้ามน้ำเอ้ยขอไปก่อนได้ไหมรถเก๋งไม่ได้เว้ย ทำใจครับเหยียบน้ำแล้วครับพี่น้อง โอ้โห ว้าเหวมากเลยพี่มาเดินนั่งอยู่คนเดียว พื้นเปียกครับ สึกผมอาจจะหมดสิทธิ์ยกล้อไปแล้วครับ ล้อเปียกไปแล้ว ลื่นแน่เลย ยกได้ไหมเนี่ย โอ้ยกได้เว้ย โอ้โหลื่นนิดนึงครับ แป๊บนึงครับเร็วมาเร็วไปพอแล้วครับ เดี๋ยวเขาจะด่าครับ โอ้โหน้ำ โอ้ไว้ถนนไม่เปียกกันนะครับค่อยยก โอ้ เห็นแล้วท้อใจเว้ย อ่ะ ดีครับผมโอ้นี่ยืนขับเลยเว้ย เป็นไรครับ ถ้ายืนแล้วมันจะไม่ดีดหลังใช่ไหมครับพี่ เกลียดมากเลยน้ำ ถ้าใส่บังโคลนว่าไปอย่างอะ โอเคครับทุกคนขอบคุณที่ติดตามครับ สวัสดีครับพิมพ์นิยาม ก็กดไลค์กด subscribe กดแชร์คือเดิมเด้อ ขอให้ทุกคนมีความสุขขับขี่ปลอดภัยครับ แล้วก็กดไลค์โอ้ตรงนี้แม่งลื่น กดไลค์กด subscribe แชร์ให้ผมด้วยแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ค่าน้ำมันโอนมาด้วยเด้อ ใต้คลิปนะมีTrueWallet ช่วยบริจาคค่าน้ำมัน ไม่ไหวครับ เงินเดือนเหลืออยู่ สองพันห้าร้อย ครับหลังจากจ่ายหนี้ครับ ต้องหาเงินเก็บมาใช้ครับผม สวัสดีครับขอบคุณครับผมที่รับชมสวัสดีครับ